อัยการสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ อยู่วิทยานะคะ หรือว่าบอสทายาทผู้ก่อตั้งเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาขับรถหรูเฟอร์รารี่พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐ ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสน.ทองหล่อที่ปฏิบัติหน้าที่บนรถจักรยานยนต์ บริเวณถนนสุขุมวิทนะคะ เสียชีวิตเมื่อปี 2555 สื่อนอกเนี่ยติดตามข่าวนี้กันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็เกาะติดจริงๆค่ะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดเองเนี่ยสื่อไทยไม่ได้รายงานนะคะ แต่ว่าสื่อนอกตีข่าวประเด็นนี้ก่อนสื่อไทยอีกค่ะ ตอนนั้นนะคะย้อนกลับไปในบอสเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทั้งหมด 5 ข้อหาด้วยกันค่ะ แต่ว่าฟ้องได้เพียงแค่ 2 ข้อหานะคะ ข้อหาแรกที่ถูกฟ้องค่ะก็คือขับรถ โดยไม่หยุดให้ความช่วยเหลือกับผู้ถูกชนนะคะ หรือว่าชนแล้วหนีนั่นเอง ข้อหานี้เนี่ยจริงๆหมดอายุความไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ส่วนข้อหาที่ 2 ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอายุความอันนี้ยาวหน่อย 15 ปีค่ะ สิ้นสุดในวันที่ 3 กันยายน 2570 หรือว่าอีกประมาณ 7 ปีหลังจากนี้นะคะ ประเด็นทั้งหมดเนี่ยกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อพันตำรวจเอกสัมพันธ์เหลืองสัจกุลผู้กำกับสน.ทองหล่อให้สัมภาษณ์กับทาง CNN และรอยเตอร์นะคะว่าได้รับแจ้งจากอัยการถึงการตัดสินใจสุดท้าย เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าจะไม่สั่งฟ้องนายบอสวรยุทธ อยู่วิทยาและยกเลิกหมายจับแล้วเช่นกันค่ะ ขณะที่ต่อมานะคะก็มีหนังสือจากพันตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุข รองผู้กำกับการสอบสวนปฏิบัติราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ ลงวันที่ก็คือ 18 มิถุนายน แจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีตามคดีอาญา ระหว่างพันตำรวจโทวีรดล ทับทิมดีเป็นผู้กล่าวหากับนายบอสอยู่วิทยานะคะที่ เป็นผู้ต้องหาที่ 1 นะคะ แล้วก็ดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐเป็นผู้ต้องหาที่ 2 เรื่องนี้มีการพูดคุยกันเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมอยู่ดีๆ ดาบตำรวจวิเชียรเนี่ยทั้งที่เป็นผู้เสียหายแต่ว่ากลับมามีชื่ออยู่ในการเป็นผู้ต้องหาที่ 2 ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงในรายละเอียดกันค่ะ โดยอัยการสูงสุดนะคะ พิจารณาแล้วมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีต่อนายวรยุทธ อยู่วิทยาในทุกข้อกล่าวหา ตามที่หนังสืออ้างถึง และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้นะคะก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการ คดีนี้ก็เป็นอันสิ้นสุดตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ นี่คือข่าวที่ออกมาล่าสุดนะคะ แน่นอนว่าพอข่าวนี้ออกมาแล้วเนี่ยกระแสความสนใจของสังคมค่ะ ก็กลับมาให้ความสนใจเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจโทปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจนะคะ ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ ไปดูในรายละเอียดกันนะคะ พันตำรวจเอกกฤษณะเนี่ยชี้แจงบอกว่า โดยสรุปคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2555 แล้วก็มีการดำเนินคดีหลายข้อหา สั่งสอบเพิ่มโดยสำนักงานอัยการ จนสุดท้ายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้รับคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้ โดยแจ้งคำสั่งไม่ฟ้องในบอสวรยุทธข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เมื่อเราได้รับคำสั่งแล้วมีการพิจารณาโดยฝ่ายกฎหมาย ว่ามีความเห็นพ้องตามพนักงานอัยการ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนปกติ ที่ผ่านมาหลายคดีมีความเห็นแย้งแล้วหลายคดียืนตามพนักงานอัยการ ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่เรื่องของสองมาตรฐานอย่างที่มีการพูดกันในสังคมค่ะ ส่วนจะแย้งหรือไม่แย้งอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก ตำรวจที่บกพร่องถูกดำเนินคดีแล้ว การกล่าวหามีการคัดกรองพนักงานอัยการ ในเรื่องของการสอบสวนใครเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้ แม้แต่ผบ.ตร.ทุกอย่างเนี่ยยืนยันนะคะเป็นไปตามเนื้อผ้า ไม่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้หลุดคดีแต่อย่างใดค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของโฆษกตำรวจนะคะ รองโฆษกตำรวจออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้วันนี้นะคะ สังคมก็รอกันว่าอยากจะฟังว่าท่านจะชี้แจงอย่างไร นี่ก็คือสิ่งที่ท่านออกมาชี้แจงวันนี้ ส่วนเรื่องของการถอนหมายจับตอนนี้กองการต่างประเทศประสานไปยังองค์การตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลและถอนการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนด้วย คาดว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากล่าช้า อาจจะไปกระทบสิทธิ์ของนายวรยุทธได้ ซึ่งอาจจะทำให้ตำรวจเนี่ยถูกฟ้องร้องได้เหมือนกันค่ะ โดยหลังจากที่เพิกถอนหมายจับแล้วทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทั้งหมด นายวรยุทธจะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็สามารถออกสู่สังคมปกติได้ นั่นก็หมายความว่าในบอสเนี่ยจะสามารถกลับมาไทยได้อย่างที่ไม่มีคดีติดตัวแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนเนี่ยคลางแคลงสงสัยตั้งคำถามกันค่ะ ก็คือในเอกสารที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะ มีชื่อของดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐ ก็ปรากฏว่าเป็นผู้ต้องหาที่2ด้วย ทั้งที่ไม่เคยปรากฏข้อมูลนี้ต่อสังคมมาก่อนตั้งแต่เกิดคดีเมื่อ7ปีที่แล้วค่ะคำถามของสังคมก็คือว่าดาบตำรวจวิเชียรเนี่ยเป็นผู้ต้องหาได้อย่างไร เขาเป็นผู้เสียหายไม่ใช่หรือนะคะทำไมตอนนี้เนี่ยถึงได้กลายเป็นผู้ต้องหาที่2ได้ รองโฆษกตำรวจชี้แจงเรื่องนี้นะคะ บอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกันจะต้องตั้งข้อหาคู่ทั้งสองฝ่าย ฐานประมาทร่วม แต่เมื่อดาบตำรวจวิเชียรเสียชีวิตแล้ว คดีของฝั่งดาบตำรวจวิเชียรนะคะ ก็ยุติการปรากฏชื่อในเอกสารครั้งนี้เป็นการดำเนินขั้นตอนการตามขั้นตอนทางการออกเอกสารเท่านั้นค่ะ ทีนี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมพอข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย คนก็รู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาแล้วก็ขัดในความรู้สึกของคนไทยกันทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมนายบอสถึงรอดในคดีนี้ได้นะคะก็เลยเกิดคำถามที่ว่าสรุปแล้วเนี่ยคุกเมืองไทยมีไว้ขังคนจนเท่านั้นใช่ไหมนะคะเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะก็บอกว่า คำกล่าวดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่อยากจะให้สร้างวรรณกรรมในลักษณะแบบนี้เพราะว่ากฎหมายก็คือกฎหมายหลักของกฎหมายยังคงต้องอยู่ต่อไปค่ะอันนี้คือสิ่งที่ท่านมาชี้แจงนะคะคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ